ท่านประโยชน์าวไจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อไปจงชำสํารวมใจตั้งใจสนดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน ขณะที่นั่นท่านฟังอยู่เสียงดินหูได้ยินเสียงทุกถ้อยคําจิตมีความรู้สึกไปตามกระแสะเสียงโดยไม่จิตไปส่งอารมณ์อย่างอื่นอย่างนี้ชื่อว่าอารมณ์ของท่านทรงสมาธิการทรงสมาธิเพื่อการรับฟังเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ในประการหนึ่งขณะใดที่ท่านตั้งใจฟังเสียงธรรมะซึ่งไม่มีอารมณ์อื่นมารบกวนขณะน,นั้นชื่อว่าจิตของท่านว่างจากกิเลสถ้าบังเอิญจิตของท่านว่างจากกิเลสจากหูเรื่องจะหูฟังเสียงธรรมะอยู่เสมอๆต่อไปอารมณ์จิตจะชิน จะมีอรมว่างจากกิเลสจนชินในที่สดกิเลสก,ก็จะหมดไปจากจิตของท่านตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุดสูดสังและปะฏิปัญญาการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฉะนั้นเวลาที่ท่านฟังจงตั้งใจฟังด้วยความสงบถ้าบาังเอิญจะมีกำไรยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่ท่านฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยเอาจิตน้อมยอมรับเหตุผลในการรับฟังแต่แต่ว่าอย่ารับด้วยการไร้ปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าจริงหรือไม่จริงถ้าว่าทำได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและพิสุสมินัเนทุกท่าน ถ้าว่าท่านมีกำลังพอจิตพอและก็ไม่ละอารมณ์แบบนี้ความเป็นพระอริยเจ้าย่อมง่ายสำหรับท่านเพราะว่าการฟังทุกวันขณะที่ฟังตั้งใจฟังในความเคารพจงคิดว่าเสียงที่ได้ฟังนี้ เป็นเสียงที่นำอาวธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีสัมมาสัพพุทธเจ้ามาสอนและจงจำไว้ให้ดีว่าเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าจะนิพพานทรงตรัสแก่พระอนนท์ว่าอานันท์โดูก่อนอนนนท์เมื่อเรานิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนเธอจะ ที่เราพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดานิบแต่ว่าครูเป็นนั้นว่าเสียงที่ฟังอยู่จงคิดว่านี่เป็นกระแสเสียงขององค์สมเด็จพราสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ความจริงและจงย่านึกว่าแต่มาเป็นพุทธเจ้าเสียเอง เราคิดอย่างนั้นคิดว่านี่เป็นเสียงของพระพุทธเจา้าและธรรมะนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้ากำลังสอนเราโดยตรงโดยน้อมจิตเข้าไปนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าเวลานี้กำลังประทับอยู่จะพระ่หน้าของเราแน่นก็กำลังพูดกับเราโดยตรงจิตจะชื่นบานแล้วก็ตั้งสันดับ ตั้งใจสนับฟังเสียงนั้นแล้วก็คิดตามแล้วจงคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกินวิสัยสำหรับเราถ้าเกินวิสัยแล้วองค์สมเด็จพระบระทิพแก้วไม่สอนเราสร้างความธรรมปีติให้เกิดในใจสร้างความกำสร้างกำลังใจคิดว่าเราสามารถสมเด็จพระบระมโลกกันหน้าจริงโปรด ถ้าคิดไว้อย่างนี้เสมอบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้ฟังบ่อยๆถ้ามีเทพสหรับฟังฟังไม่ได้เอยขณะที่ฟังขณะใดใจตั้งอยู่ในการฟังตั้งใจฟังจิตจะว่างจากกิเลสถ้ามันว่างบ่อยๆเพราะจิตเราไม่คบกิเลสกิเลสมันก็ไม่อยากคบกับจิตของเรา ในที่สุดจิตของเราก็จะกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ความกลายเป็นผู้หมดกิเลสไปอลไรสำหรับวันนี้ก็จะขอ,อนำเอาพรหมวิหารสี่มาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทตามกำลังปัญญาการแนะนำกันนี่จงอยาคิดว่าเป็นการแนะนำละเอียดละออ ความจริงใช้เวลาอย่างนั้นไม่ได้ถ้าจะใช้ได้ท่านฟังตั้งแต่บังเกิดถึงวันตายเรื่องพรหมิหันสี่ก็ไม่จบแต่การฟังนี้ก็ถือว่าเป็นการให้รับฟังเพื่อใช้ปัญญาเท่านั้นต้วใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยฟังด้วย ไม่ใช่ว่าจะอยู่ๆก็จะมานั่งสอนก็นจนจบอรหันในวันนี้แต่ก็ว่าไม่ได้คนที่รับฟังอยู่มีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีคนดีฟังแล้วเกิดปัญญาใช้ปัญญาเพ่คาดเคิงค่ากิเลสก็เป็นขอไม่หนัก แต่ว่าสำหรับคนไม่ดีฟังแล้วมีหูก็ใกล้กับหูกะทะมีตาเหมือนตากระทูทั้ทงนี้เพราะอะไรตากระทูมองอะไรไม่เห็นหูกะทะฟังมาฟังอะไรไม่ได้ยินสำหรับคนตามองเห็นหูฟังได้ยินแต่ไม่สนใจกับเสียงที่ฟัง คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงโปรโดเพราะว่าโปรโดมากเท่าไรคนประเภทนี้ก็ลงนรกมากเท่านั้นทัาน,นบรรดาท่านนาลายจะพิสูจน์ตัวของท่านได้ว่าท่านรับฟังกันทุกวันวันนหลายครั้งท่านเล่านละความเลวได้มากหรือน,น้อยเพียงใดจิตใจของท่านดีหรือว,ว่าจิตใจของท่านเลว ต่อไปนี้ธรรมะในด้านของพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องวัดจิตใจว่าด,ดีมากรือว่าเลวมากคำว่าพรหมวิหาร,รวิหาระนี่ก็แปลว่าที่อยู่พรหมนี่แปลว่าประเสริฐหมายความว่าเอาใจไปจับอยู่ในอารมณ์แห่งความประเสริฐ แล้วเอาใจไปขังไว้ในความดีที่สุดที่เรียกว่าประเสริฐประเสริฐนี่ประวัิดีที่สุดรหมวิหารมีสี่อย่างคือ 1. เมตตาความรัก 2. องกรุณาความสงสาร 3. มโมทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษสัาใคร 4. ี่อุเบกขาวางเฉย ความจริงพรหมวิหารสี่นี่เป็นธรรมะกลางที่ว่ากลางก็เพราะว่าถ้าบุคคลใดมีอารมณ์ใจทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติบุคคลนั้นจะมีศีลบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาจะมีจิตทรงชานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นคนมีความฉลาดในด้านปัญญาสามารถไต่กิเลสเป็นสมุทเฉตวหารได้โดยง่ายถ้าจะกล่าวกันว่ากรรมฐา,านบทนี้เป็นกรรมฐา,านใหญ่ก็ว่าได้เรียกากันโดยในหนึ่งก็ถือว่าพรหมวิหารสีเป็นอาหารอาหารเลี้ยงศีลให้อ่วนมีกำลัง เป็นอาหารเลี้ยงสมาธิให้มีกำลังอาหารเลี้ยงปัญญาให้มีคมกล้าสามารถจะฟันฟันจะฟาดฟันกิเลสให้เป็นสมุทเทตะระหารเมื่อไรก็ได้นั่นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายท่านจะดีหรือว่าท่านจะเลวท่านจะเป็นคนหรือว่าท่านจะเป็นมนุษย์ ความจริงมนุษย์นี่เขาแยกไวหลายอย่างคําว่ามนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจสูงมีศีลบริสุทธิ์หรือมีกรรมบทสิบบริสุทธิ์มนุษย์เทโวร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่ากําลังใจเป็นทวราคือมีฮิริโอตปะมนุษย์สพรม,มาหมายความว่าร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ใจแบะกอบไปพรมีหันสี่อย่างนี้ตายแล้ะเป็นพรหมแล้วก็มนุษย์สติไรชาโนร่างกายเป็นมนุษย์ใจไม่ยอมมาเคารพนับถือในสิทธิสิ่งกันละกันขาดความเมตตาปราณีร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัติไรชาตตายแล้วเป็นสติไรชาตมนุษย์สมนุษย์ นีร่ระยะโกมนุษย์สัตว์นรกหมายความว่าคนประเภทนี้หาความดีอะไรไม่ได้ไม่มีความรู้สึกตัว <c oughs> ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วขายความเมตตาปราณีคนประเภทนี้ร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็เป็นสัตว์นรกในหมู่คณะของเราจะพอมีอยู่บ้างไหม ที่อยู่กันมาแล้วหลายหลายปียังไม่หมดความเลวยังบูชาความเลวว่าเป็นความดีเข้ากับคนนั้นก็ไม่ได้เข้ากับคนนี้ก็ไม่ได้เทอะรมใจตัวเป็นสำคัญถ้าเรามีความเลวอย่างนี้ก็ตั้งหน้าตั้งหน้าตาจำไว้ว่าถ้าเราตายคราวนี้อีกหลายแสงกลับ ที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์และก็เป็นมนุษย์อินหลายแสนวาระที่จะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์จะต้องเป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากลำบากยากแค้นมีด้วความทุกข์กระทมนัสอยู่ตลอดเวลาถ้าบังเอิญจะมีกลับเนื้อกลับตัวเสียจะได้เป็นคนกับเขาบ้าง ถ้าเป็นคนมันก็ยังยุ่งเกิดมาในโลกก็รกโลกถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่มีความดีอะไรยังมีทุกข์ไปเป็นเทวันดาหรือพรหมก็พักพักทุกต่อทักทุกเล็กน้อยไม่ช้าก็มาทุกข์ใหม่ทุกคนเข้าตั้งใจไปนิพพานกัน แต่เราทําไมตั้งใจเป็นสัตว์นรกหรือเป็นสัตว์ปีชานมันจะมีประโยชน์อะไรตอนนี้ก็ฟังกันพระพรหมวิหารสี่นี่ความจริงไม่ต้องอธิบายก็ได้แต่ถ้าว่าเวลานี้ถือว่าเป็นการแนะนํากรรมฐานรวมอันดับแรกที่ก่อนที่จะทรงพรหมวิหารสี่ รือว่าทำกรรมาฐานทุกกองก็จงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานกับพุทธานุสติกรรมาฐานแม้แต่กำลังฟังอยู่นี่ก็เช่นเดียวกันควรจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไปด้วยและก็ตั้งใจฟัง เวลาฟังก็คิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังทรงประทับอยู่ข้างหน้าของเราสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณมาหาเราถึงที่อยู่แลก้กระแสเสียงขององค์สมเด็จพระบระมะครูก็ก้องอยู่ในโสตประสาท ความดีขององค์สมเด็จพระบรม,มโอรสาธนยนะ์ยากที่เราจะบูชาให้ครบถ้วนตั้งใจไว้อย่างนี้นะตั้งใจว่าอย่างนั้นคิดว่าเสียงนี้เป็นเสียงของพระพุทธเจา้าและก็พระองค์กำลังประทับอยู่ข้างหน้าของเราใจจะได้เป็นสุขจะได้มีอารมณ์ชุ่มชื่นที่ไม่ใช่จะมาจะมาอดตัวเองเป็นพระพุทธเจา้ามาช่อย่างนั้น เพื่อการทำใจอย่างนี้จิตใจมาสบายมีความสุขแล้วจิตจะหมดกิเลสได้ง่ายต่อไปก็มาฟังพรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรักคำว่าความรักในที่นี้ไม่ได้หมายว่าความรักที่ประกอบด้วยการมคุณเหมือนหนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่ม แล้วหญิงรักชายชายรักหญิงปรารถนาจะครองคู่นั่นเป็นเรื่องความรักเกี่ยวกับราคน้ำหน่าองกิเลสไม่ใช่พรมมิหานสี่ที่เรามีความรักก็เพราะว่าใจของเราเป็นคนใจดีมีเมตความเมตตาปราณีมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนและสัต นึกว่าคนทุกคนในโลกแม้แต่สัตว์เฉรัจฉันที่เกิดมานี่มีความรู้สึกเสมอกันรักสุขเกลียดทุก์เหมือนกันหมดเรามีความรักสุขชั้นใดเขาก็มีความรักสุขชั้นนั้นสำหรับเวตาความรักต้องอยู่ในขอบเขตของความดี อย่ารักแบบโง่ในคณะของเราในมีทั้งคารวะก็ดีพระก็ดีที่มีเมตตาแบบโง่ในี่มีอยู่ผมสลดใจมากคือว่าบางทีเห็นพระบางองค์เห็นคารวะบางคน พอฟังเสียงพูดในคำสงสัยก็รู้สึกเสียดายแรงที่สาวที่สั่งสอนเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขาได้ดีกันเนะ่ยเขาฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็จำไม่ใช่จะมานั่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาสงสัยปัญญามีเพียงแค่ของเล็กๆน้อยๆก็ไม่รู้จักจะคิด นี่น่าเสียดายสงสารองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ทรงทรมานประกายมาั้งเสียสงไขกับแสงกับรวบรวมความดีมาเพื่อแจกจกา่ายแก่มรราาทแทนพุทธบริษัทแล้วผมเองผมก็เสียดายแรงงานของผมเหมือนกันเพราะตัวผมเองไม่เคยเจริญแบบนี้ ฟังคำสอนจากอาจารย์นิดหนึ่งก็ไปปฏิบัติให้ได้ถ้าไม่ได้เกินวิสัยก็มาถามหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับไปทำทำเท่าเสียงนั้นยังไม่ได้จะไม่ยอมกลับมาหาครูบาอาจารย์อย่างกับบรรดาท่านหลายที่สงสัยว่าจำภาพพระพุทธรูปลืมตาแล้วก็หลับตานึกถึงภาพ ภาพมันเลือนไปแล้วก็ลืมตามาดมูใหม่แค่นี้ก็ยังสงสัยกันว่าทำไมภาพนั้นยังนึกเห็นเห็นไม่ชัดมันก็สิ่งที่ไม่น่าจะถามถ้าใช้คำถามอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นบรมง,งุมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เด็กอมมือก็พอจะรู้การจะจำภาพจะนึกถึงภาพอะไรก็ตาม อยู่ๆจะให้อารมณ์มันแจ่มใสจำได้ถนัดไม่ได้ถ้าฝึกฝนเรื่อยๆไปอารมณ์นั้นมันก็ปรากฏวันเวลาตั้งแต่ตื่นอยู่ถึงหลับจงอย่าทิ้งอารมณ์นั้นทำอารมณ์ให้มันชินคิดถึงภาพนึก,กว่าในสมัยที่เราเคยรักใครเป็นซึ่งเป็นคู่รักเวลาหลับตาก่อนเห็นลืมตายก่อนนึกเห็นภาพ หรือว่าถ้าเรามีบ้านอยู่เราจากบ้านไปไหนเวลานึกถึงบ้านขึ้นมามอไรมันก็นึกเห็นภาพบ้านเหมือนนั้นจิตใจของเราไม่ลืมเลือนไม่ปล่อยสติสตังให้มันพลังเผลอนี่เขาทำกันอย่างนี้มันเป็นของธรรมด,ดาธรรมด,ดาสำหรับด้านอารมณ์เมตตานี่ก็เหมือนกัน ให้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องเมตตานี่มีความสำคัญถ้าเมตตาแบบโง่ๆมันมีภัยแก่ตัวเองอย่าลืมว่าคนที่เราจะต้องเมตานะพระพุทธเจ้าแบ่งคนไว้เป็นสี่พวกคือหนึ่งอุกติตัญโยคนมีปัญญาดีสองวิปติตัญโยปัญญาต่ำมานิดหนึ่งสามเนยยะ อันนี้คนสามจำพวกนี้พระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแต่พวกประทับประมะเอาดีไม่ได้นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสเด็จหลีไม่ทรงสั่งสอนจะถือว่าโปรงขาดเมตตาไม่ได้ทั้งนี้เพราราอะไรพระสอนเขาเขาก็ไม่รับฟังสำหรับพวกเราก็หมนกัน ถ้าจะ,สะแสดงเมตตาจิตก็ดูเสียก่อนว่าคนประเภทนั้นเราควรจะเมตตาไหมถ้าเห็นว่าแนะนําแล้วไม่ได้ผลก็จงอย่าสรงเพราะคนประเภทนั้นหลีกไปเสียอย่างพระพุทธเจ้าทรงหลีกตัวอย่างก็มีอุปกาชีวกเป็นต้นเขาพบองค์สมเด็จพระทศพลก่อนใครทั้งหมด แต่ถ้าว่าเขาไม่เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคตไม่เชื่อพระสัพัญญูสมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงสั่งสอนนี่ดูเป็นตัวอย่างไม่ใช่ใครไปใครมาก็เมตตาเส้นดะเมตตาโงโ่ๆโแบบนั้นจะสร้างความเดือดร้อนเหมือนกับเราจะให้ของเขาเขาไม่รับไปให้เขาทำไม ไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปแคล้นเขาให้รับเฮ้ยราการหนึ่งวันเวลากำหนดระเบียบพี่นยเป็นของสำคัญจงอย่าเมตตาคนเกินกว่าระเบียบพี่นยดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีพระมหากราุณาไม่มีขอบเขต แระองค์สมเด็จพระบรมโลกกเกชก็วางวินัยไว้ลงโทษพระลงโทษหนรทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีระเบียบวินัยคนนั้นเราเมตตาไม่ได้เพราะเป็นคนเลวพระพุทธเจ้าทรงวางวินัยไว้กี่พันข้อ227นี่มันยังไม่หมด ยังมีส่วนในพิสมาจารย์บ้างยังมีส่วนธรรมะบ้างที่พระองค์ทรงห้ามนี่เป็นอันว่าพระพุทธเจา้ามีพระมหากรุณาที่คุณก็จริงแหละแต่ทว่าทรงเลือกเอาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นไม่ใช่คนเลวก็ทำนี่เมตตาของเราก็เหมือนกันใครจะมาจากไหนก็ช่าง จะมียศธาบมรนดาศักยานะเช่นใดก็ช่างถ้าผิดระเบยียบวินัยอันนี้เราจงถือว่านั่นเขาเป็นคนเลวไม่ควรแกการเมตตาจำให้ดีนะแม่แต่พระก็ไม่กันพระที่บวชอยู่บรสานีเนะี่ยบางองค์ก็ลืมตัวไปก็มีจงระวังให้ดีนะว่าเราเป็นพระ ถ้าหากว่าผิดพระธรรมวินัยเกินไปผมก็จะต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงขับพระวกริได้ฉันใดผมก็จะขับทั้งพระทั้งคนที่ไม่รักระเบียบวินัยเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันนี่เป็นอันว่าเมตตาเราต้องมีขอบเขตคือเมตตาเฉพาะคนดี ไม่ใช่ไปเมตตาคนเลวไอคนเลวแต่ถ้าหาว่าจะดีได้เราเมตตาได้ถ้าอย่างพวกเราที่อยู่ในที่นี้รับฟังกันอยู่ตลอดเวลาอย่างเลวเราก็ไม่ต้องเมตตาแล้วคําสั่งคําเดียวคือไปจากที่นี้แล้วก็ต้องไปทันทีเพราะการที่จะติดตามสั่งสอนกันไม่มีอีกแล้วนี่เป็นอันว่าขอบเขตของการเมตตาปราณีนี่มีอยู่ ไม่ใช่ศักแต่ว่าเมตตาใครจะมาจากไหนก็ช่างในเมื่อเข้ามาในขอบเขตนี้จะต้องอยู่ในระเบียบยทุริยาบทจะถือว่าเป็นแขกมาไม่รู้ไม่ได้ถ้าคนดีนี่เขาต้องเคารพในระเบียบวินัยของสถานที่สถานที่ จะถือว่าอยู่ที่บ้านฉันใช่ไม่ได้ทำอย่างนี้ที่โน่นไปทำอย่างนั้นนั่นมันที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ถ้าคนไม่นักระเบียวินใยจงยาปราณีช่วยกันจัดการไปให้พ้นที่ทันทีโดยไม่ต้องบอกผมก็ได้และคนประเภทนี้เป็นคนเลวนี่ราการหนึ่งคนพูดมากปากพร่อย ทำลายศรัทธาของคนพระก็มีคนก็เหมือนกันมีบ้างไหมพระของเราที่มีปากเลวๆไม่ได้ใช้ปัญญาคือพูดก่อนคิดใครเขาทำอะไรผิดใครก็ททำอะไรถูกต้องคิดว่าถ้าเขาทำด้วยเจตนาดีอันนี้เราก็ควรจะให้อภยัยการพังพลาดเป็นของธรรมดา การมีความรู้สึกให้อภัยสิ่งกันลกันรู้สึกสงสารในการพล่งพลาดทั้งๆท,ที่เขาทำด้วยเจตนาดีแต่ว่ามันผิดไปบ้างอันนี้ก็ต้องมีจิตให้อภัยอย่างดีที่สุดก็ควรจะปลอยก,กำลังใจว่าเราทำผิดไปแล้ววันหน้าความดียังมีอยู่ถ้าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เราก็ควรจะยับยั้งตั้งต้นใช้ปัญญาเสิใหม่นี่สำหรับนี้เราก็ควรจะได้คงจะได้กันในขอบเขตของการเมตตาเท่านั้นถ้าความจริงแล้วก็เรื่องเมตตานี่ไม่ต้องสอนกันก็ได้แต่ว่าไม่สอนก็เห็นจะไม่ไหวเพราะว่าทั้งเก่าทั้งใหม่มองมองดูแล้วบางท่านก็ดีแทนดี แต่บางคนก็เรลวแสนเลวเพราะไม่มีความรู้สึกสมนึกในตัวบางคนอยู่กับผมมาตั้งสิบปี mm hmm. ก็ยังดีไม่ได้ก็ามีนี mm hmm. ่คนประเภทนี้เ mm hmm. ขาเรียกว่ามนุษย์สเปรโตคือมนุษย์เปรตหรือมนุษย์สติไรชานโนมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสติไรชาน mm hmm. เราจะสังเกตได้ว่าการเลี้ยงสัตว์ ถ้าคนใดคิดว่าหมาไม่จำเป็น,น,นมมต้องกินดีคนประเภทนี้ขาดความเมตตาปราณีอย่างนี้เขาเรียกมนุษย์สติรชานโนแค่เป็นปนุษย์เป็นมนุษย์สติรชาหรือมนุษย์เปโตกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตหรือมนุษย์นิรยะกโกใจเป็นมนุษย์แล้วร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์นรก อาราบันดาท่านผู้ถบริษัทนพโยคาวจรทั้งหลายวันนี้เรากวรได้นเป็นขอบเขตของความเมตตาเท่านั้นแต่ยังไม่หมดแต่เวลามันหมดต่อตัวนี้ไปอรบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจึงกาหนดใจตั้งอยู่ในความดีโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสารวจศินให้บริสุทธิ์ ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้เรามีความบกพร่องในศีลบ้างหรือเปล่าเรื่องาาการที่สองสำรวจกำลังใจของเราว่าเรามีความเรื่มใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หรือเปล่าเรื่องาาการที่สามนึกถึงความตายหรือเปล่าเรื่องการที่สี่เห็นว่าโลกเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้ใจรักคนนิพพานหรือเปล่า ถ้าบก่องจุดใดจุดหนึ่งถ้าสายกาลังใจจุดนั้นในสมบูรณ์จะมีความสุขนั่นคือความเป็นพระอริยเจา้าตอนนี้ไปขอท่านัางหลายตั้งกายให้ตรงดํารงจิตใหมันกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คาภาวนาและพิจารณาตามธิทยาสายจนกวา่าจะเห็นว่าเวลานั้นสงควรจะเลิกสวัสดี